เริ่มแล้วครับ
เริ่มตั้งแต่ตอนไหน วิทย์ไปแล้วนี่
เริ่มแล้วนะครับ
ครับผม สวัสดีครับมีใครมาหรือยังครับ มีใครมาหรือยังครับ มาแล้วมาแล้ว วันนี้ผมจะ มาช้าไปเร็วสักนิดนึงนะครับเพราะพอดีไม่ได้ไลฟ์ที่บ้านมาไลฟ์ที่ Club gig ครับแล้วก็ เดี๋ยวจะกลับบ้านไม่ทันเคอร์ฟิวนะครับไม่อยากโดนปรับนะครับ ขอบคุณครับน้องปริชาติ มีคนรู้ด้วยว่าเราตัดผม <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไม่ทันเวลากลับบ้านนะครับไม่อยากติดค้างอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้หัวข้อของผมนะครับ เห็นป่ะ ว่าไงว่างี้ สวัสดีครับทุกคนขอรวบยอดขอรวบยอด อ่ะแจ้งหัวข้อก่อนวันนี้หัวข้อของผมก็คือ เรื่องบนเตียงแบบไหนที่ไม่ควรยอมนะฮะเรื่องบนเตียงแบบไหนที่ไม่ควรยอมเนี่ยก็คือเรื่องที่เวลาผู้ชายของคุณเนี่ยเขา ร้องขอหรือเขาเรียกร้องหรือเขากระทำไปแล้วก็ตามเนี่ยนะครับแล้วมันเป็นเรื่องที่สาวๆ ไม่ชอบไม่เก็ตไม่คลิกไม่รู้สึกดีด้วยหรือบางคนถูกบังคับให้ทำหรือลำบากใจกับการที่จะต้องทำเรื่องบางเรื่องเพื่อตามใจผู้ชายของคุณเนี่ย ผมอยากจะบอกเลยอะไรก็ตามที่ตัวผู้หญิงไม่ชอบไม่อยากทำรู้สึกไม่พอใจไม่พึงใจ หรือโดนขืนใจอะไรก็ตามนะครับ ผู้หญิงไม่จำเป็นต้องไปทำเพื่อที่จะเอาใจผู้ชายแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปทำเพราะคิดว่าถ้าทำแล้วเขาจะรักนะครับไอ้เรื่องแบบนี้บางทีมันไม่ได้ทำให้เขารักคุณมากขึ้นหรอกครับคือการที่คุณไปตามใจเขาบางอย่างที่มันไม่ดีผมเน้นเลยนะว่าถ้ามันเป็นเรื่องไม่ดีหรือมันเป็นเรื่องที่ทำให้ผู้หญิงเจ็บปวดหรือต้องทรมานไม่ว่าจะทางกายหรือทางใจเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปยอมนะฮะอย่าไปคิดว่ายอมแล้วเขาจะรักยอมแล้วเขาจะ หลงคุณมากกว่าเดิมหรืออะไรเงี้ยบางทีการไปยอมในเรื่องบางเรื่องที่ไม่ควรยอมเนี่ย นอกจากที่เขาจะไม่ได้รักมากกว่าเดิมนะไอ้คุณค่าในตัวคุณเองเนี่ยมันจะลดลงไปนะฮะเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่ามันมีเรื่องอะไรมั่งที่คุณอย่าไปยอมหรือว่าไม่จำเป็นต้องไปยอมเพราะคิดว่าถ้ายอมแล้วเขาจะรักนะครับ อ่ะรีบนะวันนี้รีบนะอย่าว่าผมนะผมรีบนิดนึงเดี๋ยวผมไม่ได้กลับบ้านเรื่องแรกเลยเกี่ยวกับเรื่องความรุนแรงความซาดิสความใช้กำลังอะไรเงี้ย เรื่องนี้ผมได้รับคำถามมาเยอะนะฮะส่วนใหญ่ผู้หญิงบางคนที่ประสบการณ์เรื่องบนเตียงหรือประสบการณ์ทางเพศไม่เยอะเนี่ยมักจะถามผมด้วยเรื่องนี้เพราะว่าบางคนไม่เข้าใจว่าผู้ชายกระทำบางอย่างแล้วแบบเนี้ยเรียกว่าเป็นความซาดิสหรือโรคจิตหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ บางคนเวลามีเพศสัมพันธ์ แฟนกัดตามร่างกายกัดตามตัวกัดตาม จุดที่มันเจ็บอะอย่างเช่นต้นคอเช่นหัวนมหรือเช่นขาอ่อนหรือบางคนโดนกัดบริเวณน้องสาวหรืออะไรเงี้ยนะครับ อันนี้นะฮะผมจะบอกเลยว่าอย่าไปยอมนะฮะมันเป็นพฤติกรรมของความซาดิสเอาจริงมันคือซาดิสไม่ว่าจะเป็นขั้นเริ่มต้นหรือขั้นรุนแรงหรืออะไรก็ตามแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ถ้าเขากัดจนคุณเจ็บหรือจนเป็นรอยฟันหรือมีบางคนมีเลือดไหลหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องยอมฮะอันนี้ไม่แนะนำให้ยอมเลยนะครับเดี๋ยวผมพูดก่อนว่ามีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวผมจะมารวบยอดไอ้เรื่องการใช้ความรุนแรงเนี่ยนะครับ ตีเหมือนกันนะฮะบางคนสมมุติกำลังมีเพศสัมพันธ์กันอยู่ในท่าด็อกกี้หรือท่าอะไรก็ตามแล้วแบบมีไปแล้วฟาดก้นไปฟาดก้นไปหรือตีต้นขาหรือตีที่แก้มก็เรียกว่าตบเนี่ยนะฮะไอ้พวกอย่างนี้เหมือนกันมันคือความรุนแรงนะครับแล้วยิ่งบางทีบางคนยิ่งทำแล้วสมมุติผู้หญิงไม่ได้ขัดขืนหรือไม่ได้ห้ามหรือไม่ได้ ปฏิเสธหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะยิ่งทำแรงขึ้น นะฮะอย่างครั้งนี้เคยตี2เพี้ยครั้งต่อไปเพิ่มเป็น5เพี้ยและไอ้ความเพี้ยเนี่ยแรงขึ้นจากที่เคยแบบเพี้ยธรรมดากลายเป็นเพี้ยจนเป็นรอยมืออยู่ที่ก้นแดงๆเลยหรือเพี้ยจนหลายๆทีย้ำๆจนผู้หญิงรู้สึกแสบเจ็บร้อนบริเวณก้นเลยหรืออะไรเงี้ย อันนี้มันเข้าข่ายซาดิสแล้วนะครับถ้าคุณไม่ได้ชอบหรือคุณไม่ได้เป็นมาโซคิสที่ชอบความเจ็บปวดเวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ย อันนี้ก็อย่าไปยอมนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมถึงอย่าไปยอมนะครับ อีกอันหนึ่งคือพวกประเภททำร้ายร่างกายไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆอย่างเช่นบีบกระชากผม บีบแก้มสมมุติคุณทำ oral sex ให้เขาอยู่แล้วเขาบีบแก้มคุณแรงๆอย่างเงี้ยหรือบางทีแบบตบหน้าบีบคออันนี้น่ากลัวมากนะผมเคยฟังคนรู้จักผมพูดถึงพฤติกรรมซาดิสหรืออะไรเงี้ยมันจะมีไประดับหนึ่งที่เวลามัน advance มากๆแล้วว่าไอ้ฝ่ายที่เป็นซาดิสเนี่ยจะชอบบีบคอฝ่ายรับหรือฝ่ายที่เป็นมาโซคิสแล้วยิ่งช่วงที่แบบใกล้ถึงไคลแม็กซ์หรือถึงจุดสุดยอดเนี่ยบีบจนแบบเหมือนจนเกือบหายใจไม่ออกเลยแล้วถึงจะถึงจุดสุดยอดนะฮะซึ่งถ้าอันเนี้ยถ้าสมมติไม่ระมัดระวังอ่ะบางทีมันจะทำให้ขาดอากาศหรือเสียชีวิตหรือช็อกอะไรอย่างนี้ได้เลยนะอันนี้อันตรายมากนะไม่ควรยอมอย่างยิ่งเลยผมจะบอกให้ถ้าคุณไม่ได้เป็น รสนิยมเดียวกันกับผู้ชายนะฮะเช่นเนี่ยอย่างในกรณีเนี่ยหัวข้อที่ผมเกริ่นมาเนี่ยคือผู้ชายชอบความรุนแรงส่อเขาไปทางลักษณะของความเป็นซาดิสซาดิสก็คือพฤติกรรมที่ชอบกระทำความรุนแรงในขณะที่มีเพศสัมพันธ์นะฮะอันเนี้ยเขาจะรู้สึกดีอีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกดีก็ต่อเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งเป็นมาโซคิสมาโซคิสเนี่ยก็คือพวกที่ชอบถูกกระทำรุนแรงแล้วฟินแล้วเสียวนะฮะอย่างสมมติคนที่เป็นซาดิสมามีเพศสัมพันธ์กับคนที่เป็นมาโซคิสซาดิสคือ S มาโซคิสคือ M ถ้ามาเจอกันมันจะจูนกันลงตัวแล้วมัน จะต่อยอดไปด้วยกันได้แล้วเขาจะมีความสุขในคู่ที่มันจูนมาเจอกันนะฮะแต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นซาดิสโดยเฉพาะผู้ชายเป็นซาดิสแล้วผู้หญิงไม่ได้เป็นเนี่ยผมจะบอกเลยว่าวิธีที่ดีที่สุดที่จะป้องกันตัวเองและ save ตัวเองนะครับคือการปฏิเสธตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่ต้นๆอย่างสมมติ มีอะไรกันมาสักพักหนึ่งอยู่ๆวันหนึ่งมากัดมาบีบคอมาตีก้นหรือมาตบหน้าหรือมากระชากหัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าคุณเจ็บคุณไม่ชอบคุณบอกตอนนั้นเลยหน้างานเลยหรือหลังจากเสร็จแล้วคุณบอกเลยว่าที่หลังอย่าทำนะอย่ามากัดอย่างนี้นะไม่ชอบดุไปเลยนะฮะอย่าไปยอมเพราะว่าพอคุณยอมครั้งต่อไปเนี่ยพอมาถึงครั้งที่2ครั้งที่3ความรุนแรงมันจะเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นธรรมชาติเลยครับของคนที่เป็นซาดิสนะครับถ้าฝ่ายที่ถูกกระทำยอมคนที่เป็นซาดิสเนี่ยมันจะทวีเพิ่มความรุนแรงและก็เพิ่มอารมณ์ขึ้นด้วยในการมีเพศสัมพันธ์ในครั้งต่อๆไปอย่างเช่นเขาเคยตีคุณเบาๆหรือเขาเคยแค่เม้มกัดหรือดูดเป็นรอยเบาๆแต่ถ้าคุณยอมเนี่ยต่อไปมันจะกลายเป็นกัดจนฝังเขี้ยวหรือกลายเป็นตบจนเป็นรอยช้ำนะฮะแล้วยิ่งถ้าคุณยอมแล้วคุณร้องออกมาเหมือนสนุกอ่ะ เขาจะยิ่งทำแรงกว่าเดิมและไอ้ความรุนแรงในคู่ของคุณกับเขาเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งถ้าคุณไม่ได้เป็นมาโซคิสเหมือนที่ผมบอกที่ไม่ได้ชอบฟินกับความเจ็บปวดเนี่ยคุณจะไม่โอเคเลยเพราะว่าคนที่เป็นซาดิสเขาจะทวีความรุนแรงขึ้นและตัวคุณจะต้องเจ็บปวดมากขึ้นมากขึ้นสุดท้ายอาจจะเกิดแผลหรือเกิดเลือดตกยางออกได้ถ้าคุณไปยอมในสิ่งนั้นแล้วคุณคิดว่าคุณยอมเพราะคุณรักคุณยอมเพราะคุณอยากจะเอาใจแฟนอยากจะทำให้เขา happy อยากให้เขาหลงคุณไปไหนไม่ได้แต่คุณไม่ได้เป็นมาโซคิสแล้วคุณไปยอมคนที่เป็นซาดิสเนี่ยผมจะบอกเลยว่าต่อไปมันจะทุกข์และมันจะแก้ปัญหาไม่ได้มันจะแก้ได้ยากเพราะฉะนั้นนะฮะคำแนะนำของผมนะถ้าคุณไม่ใช่คุณไม่ชอบคุณไม่ได้เป็นรสนิยมเดียวกับเขาคุณบอกเขาแต่แรกนะครับส่วนใหญ่คนที่เป็นซาดิสนะ ถ้าเขารู้ว่าคุณไม่ยอมเขาไม่บังคับหรอกครับนอกจากเขาเป็นโรคจิตจริงๆแบบเรื้อรังแบบรักษาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนั้นก็ถือว่าเป็นโชคร้ายแล้วกันถ้ามันเข้าไม่ได้จริงๆในเรื่องเนี้ยบางทีคุณอาจจะต้องเฟดตัวออกมาหรือ move on ไปกับคนอื่นที่มันไม่ได้มีรสนิยมอย่างนั้นนะฮะซาดิสเนี่ยมีหลายระดับมีหลายรูปแบบนะฮะบางคนแค่เป็นเหมือนแบบเป็นต้นๆอ่ะอยากลองดูซึ่งไอ้พวกประเภทนี้มันแก้ได้ถ้าสมมุติคุณไม่เล่นด้วยเมื่ออห่อหมกกับเขาเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ทำแล้วก็มีเพศสัมพันธ์แบบปกติได้แต่ถ้าคนที่เป็นซาดิสที่เป็น ในระดับ advance หรือในขั้นที่มันฝังรากลึกแล้วเนี่ย อันนี้แก้ลำบากนะฮะมันเรียกได้ว่ามันกลายเป็นรสนิยมความชอบที่มันฝังลึกในตัวเขาแล้ว แล้วมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยมันจะไม่มีวันที่แบบคนนี้เคยเป็นซาดิสในระดับนี้แล้วอยู่จะลดลงมากลับมาเป็นคนปกติมันไม่ได้มันมีแต่ว่าถ้าไปเจอคู่ที่ยอมไอ้ความรุนแรงมันมีแต่จะเพิ่มขึ้นทวีคูณทวีคูณครั้งนี้เลเวลนี้เลเวล2มาครั้งหน้าอ่ะเลเวล2ยอมพอมาเจอเลเวล3เพิ่มแล้วบางที up กระโดดไปเลเวล5เลยแรงกว่าเดิมเจ็บกว่าเดิมมีอุปกรณ์มาช่วยนะฮะ อันนี้ก็เลยฝากไว้ว่า สิ่งเหล่านี้ไอ้ความรุนแรงหรือความซาดิสเนี่ยถ้าคุณไม่ใช่นะครับขอให้คุณอย่าไปยอมนะฮะ มีอะไรเข้ามากระเด้งกระเด้งกระเด้งเต็มเลยเสื้อคอลึก <laughs> เฮ้ยทำไมเวลามันเดินไปเร็วอย่างนี้อ่ะอีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องความรุนแรงนะครับเมื่อกี้คือจากการกระทำจากการตบตีจากการกัดจากการอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับคำพูดผมถือว่าเป็นความรุนแรงเหมือนกันเพราะไอ้ซาดิสอีกประเภทหนึ่งเนี่ยเหมือนที่ผมเคยสอนไปในคลิปแล้วเนี่ยมันคือการซาดิสทางอารมณ์กับมาโซคิสทางอารมณ์เป็นยังไงก็คือพวกที่ชอบพูดให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บปวดเช่นพูดด่าเวลามีเพศสัมพันธ์ หรือสบถด่าหรือพูดคำหยาบคายอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ต้องบอกเขาว่าคุณไม่ชอบเหมือนกันกับอีกแบบหนึ่งคือชอบให้อีกฝ่ายหนึ่งเล่าเรื่องประสบการณ์ทางเพศกับแฟนเก่าหรือเล่าว่าไปมีเซ็กกับคนอื่นมาแล้วไอ้ผู้ชายที่ฟังเนี่ยโอ้โหจะรู้สึกฟินรู้สึกจินตนาการรู้สึกมันไปกับเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยอันเนี้ยมันก็เป็นของความ S&M เหมือนกันแต่จะเป็นในด้านของมาโซคิสไอ้ผู้ชายที่ชอบฟังเรื่องเสียวของแฟนกับคนอื่นเนี่ยพวกเนี้ยฟังแล้วเจ็บปวดในใจเกิดความหึงหวงแต่ในขณะที่หึงหวงอวัยวะเพศก็แข็งตัวแล้วก็มีอารมณ์แล้วก็ฟินกับเรื่องราวที่เหมือนกับแฟนนอกใจไปมีเซ็กกับคนอื่นหรือแฟนไปมีเซ็กกับแฟนเก่าแล้วเสียวมากกว่าเสียวที่สุดที่จะมา มากกว่าที่จะมีกับตัวเองและไอ้พวกที่เป็นมาโซคิสทางอารมณ์เนี่ยพอได้ฟังแล้วฟินนะฮะไอ้พวกประเภทนี้มันคือเป็นอาการมาโซคิสทางอารมณ์คือชอบฟังเรื่องราวของแฟนตัวเอง ซึ่งไปมีอะไรกับแฟนเก่าบ้างหรือเป็นจินตนาการว่าไปมีอะไรกับชายอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมจะบอกเลยผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยพอต้องมาพูดเล่าเรื่องตัวเองกับคนอื่นให้แฟนหรือให้สามีตัวเองฟังเนี่ยผู้หญิงไม่ชอบหรอกครับนะฮะนอกเสียจากว่าผู้หญิงจะมีโรคจิตในลักษณะใกล้เคียงกันนะฮะแต่ถ้าผู้หญิงที่เขาไม่ได้เป็นซาดิสทางอารมณ์และเขามาเจอผู้ชายที่เป็นมาโซคิสทางอารมณ์ที่ชอบฟังไอ้เรื่องพวกเนี้ย ก็จะไม่มีความสุขเวลามีเพศสัมพันธ์หรือบางคนอาจจะหมดอารมณ์ไปเลยอันนี้ผมก็แนะนำเหมือนกันว่าถ้าไม่ใช่คุณไม่ได้มีรสนิยมเดียวกับเขาไม่ต้องไปทำตามตั้งแต่แรกแล้วก็อย่าไปยอมอย่างเขาขอให้เล่าเรื่องแฟนเก่าขอให้จินตนาการว่าคุณมีเซ็กกับคนอื่นแล้วบรรยายออกมาให้เขาฟังถ้าคุณไม่ชอบคุณไม่ใช่คุณก็อย่าไปทำจะไปทำทำไมครับให้ตัวเองรู้สึกแย่และหมดอารมณ์ทางเพศแล้วเพื่อไปเอาใจให้เขามีอารมณ์อยู่ฝ่ายเดียวมันไม่แฟร์มันไม่ยุติธรรมนะครับและยิ่งถ้าคุณตามใจนะคุณทำไปครั้งสองครั้งเดี๋ยวต่อไปเขาจะขอให้คุณทำทุกครั้งและคนที่ซวยคือคุณเองคุณจะไม่มีความสุขเวลามีเพศสัมพันธ์กับเขานะครับอันนี้ผมฝากไว้นะฮะว่าสาวๆของผมเนี่ย จะต้องน้อยๆอ่ะอย่างน้อยๆอ่ะมีความหนักแน่นนะครับแล้วก็ไม่ใจอ่อนไปทำอะไรที่มันจะทำให้ตัวเราเองไม่มีความสุขอันนี้ฝากไว้นะฮะอ่ะข้อแรกไอ้เกี่ยวกับเรื่องการใช้ความรุนแรงทั้งทางร่างกายและทางอารมณ์หมดไปมาถึงข้อ2นะฮะ ข้อ2เนี่ยเป็นคำถาม สุดฮิตเป็น topic ที่ผู้หญิงถามผมทุกวันเลยว่า แฟนขอมีอะไรทางประตูหลังทำยังไงดีคะต้องยอมไหมคะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น จากประสบการณ์นะที่ผมเรียนรู้มาจากการให้คำปรึกษาสาวๆหลายคนเนี่ยนะฮะรวมถึงให้คำปรึกษากับเพื่อนสนิทหรือคนรู้จักหรือตัวผมเองก็ตามเนี่ยนะฮะผมจะบอกเลยว่าเวลาผู้ชายขอมีอะไรทางประตูหลังเนี่ยสำหรับผู้หญิงนะไม่จำเป็นต้องยอมเคยพูดในคลิปไปแล้วด้วยแต่วันนี้จะมาพูดอีกครั้งหนึ่งให้สาวๆได้เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ต้องยอมที่ไม่ต้องยอมเพราะผู้หญิงเนี่ยไม่ได้มีความรู้สึกเสียวในทวารหนักหรือในประตูหลังนะฮะส่วนน้อยจริงๆ100คนจะมีสักคนหรือ2คนที่แบบโดนร่วมรักทางประตูหลังแล้วจะเสียวแล้วจะถึงจุดสุดยอดซึ่งผมจะคาดเดาว่าคนประเภทนั้นอาจจะเป็นคนที่ชอบความเจ็บปวดหรือความรู้สึก ผิดแปลกแล้วมันทำให้ฟินนะฮะมันจะเป็นอีกเคสหนึ่งแต่จริงๆแล้วผู้หญิงปกติเนี่ยจะไม่มีความรู้สึกทางนั้นหรอกฮะนอกจากเจ็บนะฮะเพราะอย่าลืมว่าประตูหลังหรือทวารเนี่ยมันคือหูรูดนะฮะแล้วเวลามันมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปเนี่ยมันจะเหมือนถูกดันเข้าไปทำให้ไอ้บริเวณหูรูดเนี่ยหูรูดกลมๆของทวารเนี่ยมันฉีกขาดคุณสังเกตสิอย่างไม่ต้องอะไรอะแค่เวลาคุณท้องผูกแล้วมีไอ้เจ้าไอ้สิ่ง <laughs> ไม่อยากพูดคำนี้เลยไอ้นี่แหละไอ้ของเสียที่ออกมาแล้วมันแข็งหรือมันใหญ่เนี่ยบางทีมันบาดก้นเราเรายังเจ็บเลยนึกออกไหมฮะแล้วนี่คือน้องเคอ่ะซึ่งของบางคนอาจจะใหญ่ด้วยซ้ำแล้วเข้าไปทางประตูหลังอ่ะคุณจะเจ็บแค่ไหนนะฮะอันนี้คือถ้าคุณไม่ชอบจริงๆไม่จำเป็นต้องยอมอ่ะและอย่างหนึ่งไอ้พวกขอร่วมรักทางประตูหลังเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเกย์นะฮะบางทีผู้ชายอาจจะไปเสพภาพเหล่านี้มาจากหนังโป๊หนังเอ็กหรืออะไรก็ตามหรือไปฟังเพื่อนที่เคยลองมาแล้วว่ามันสนุกว่ามันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากมาขอลองกับคุณซึ่งถ้าคุณไม่ชอบหรือคุณกลัวเจ็บหรือคุณไม่ได้ยินยอมไม่ได้อยากสนุกด้วยนะอย่าไปยอมฮะมันไม่จำเป็นต้องยอมเลยเรื่องนี้คือยิ่งกว่าเรื่องแรกอีกไม่จำเป็นต้องยอมเพราะว่าถ้ายอมไปแล้วเนี่ยบางทีเดี๋ยวผู้ชายก็จะมาขอเบิ้ลอีกนะฮะต่อไปสมมติมีครั้งนี้ยอมให้เขามีประตูหลังเดี๋ยวครั้งต่อไปก็มาขออีกครั้งที่3ก็มาอีกครั้งที่4ก็มาอีกมีครั้งที่1เมื่อไหร่ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4มันตามมาอยู่แล้วตามธรรมชาติของมนุษย์นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากเจ็บตัว โดยที่เราไม่รู้สึกอะไรหรือเราไม่สนุกด้วยเนี่ยก็ไม่ต้องไปยอมตั้งแต่ครั้งที่1นะครับอันนี้สำหรับเรื่องประตูหลังนะครับถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวฟังไลฟ์จบแล้วมาขอไอ้ลิงก์คลิปที่ผมเคยพูดสอนเรื่องนี้ไปแล้วผมจะลงรายละเอียดเลยว่าผลเสียมันมีอะไรบ้างที่จะ นำพาให้ผู้หญิงไม่ดีหรือรู้สึกไม่มีความสุขหลังจากนั้นนะครับ โหเร่งมากวันนี้ speed ผมได้อีกกี่นาทีเนี่ย50
อีกประมาณ10 นาที
เช็ครถให้ผมด้วยนะ ต่อไปเรื่องที่3ที่ผู้หญิงไม่ควรยอมนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรยอมเหมือนกันสำหรับผมนะ ก็คือเรื่องของการที่ผู้ชายขอให้ threesome หรือขอให้ swinging นะฮะ threesome ก็คือการมีเพศสัมพันธ์3คนไม่ว่าจะเป็น2หญิง1ชายหรือ2ชาย1หญิงอันนี้เขาเรียกว่า threesome นะครับส่วน swinging เนี่ยคือการที่มาเป็นคู่แล้วแลกคู่กันนะคะอาจจะเป็น4คน6คน5คนหรือแล้วแต่หรือเรียกง่ายๆไอ้พวกเซ็กหมู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าคุณไม่ได้มีรสนิยมแบบนี้หรือไม่ได้ชอบไอ้สิ่งแบบนี้ผมจะแนะนำเลยอันนี้ก็ข้ออันตรายอย่าไปยอมนะฮะเพราะอะไรเพราะถ้ายอมไปแล้วเนี่ยคุณค่าของตัวคุณเองในจิตใจตัวคุณเองหรือในสายตาคนอื่นก็ตามเนี่ยนะครับมันจะลดลงนะฮะตอนทำมันอาจจะสนุกหรือผมเชื่อเลยผู้หญิงส่วนใหญ่นะ 80% ไม่สนุกหรอกผู้ชายสนุกเพราะอะไรผู้ชายสนุกเพราะว่าบางทีไปเสพติดมาจากพวกสื่อลามกอนาจารอ่ะอย่างง่ายๆหนังโป๊หรืออย่างใน Twitter หรืออะไรอะไรพวกเนี้ยที่มันจะมีไอ้พวกคนที่ถ่ายคลิปพวกนี้มาลงหรือบางทีมันมีเป็นสมาคมหรืออะไรอย่างนี้เลยแล้วผู้ชายเนี่ยก็สนุกไงเพราะว่าผู้ชายไม่ได้มีอะไรเสียถูกไหมฮะไปจอยกับคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้หญิงเนี่ยที่เป็นภรรยาหรือเป็นแฟนเนี่ยแล้วถูกแฟนชวนให้ไปทำอะไรแบบเนี้ยคุณต้องคิดเยอะๆเลยนะยิ่งถ้าคุณมีลูกแล้วอะ ผมว่าผลเสียทางใจมันมีเยอะมากกว่าผลดี อย่างน้อยๆอ่ะคุณอ่ะจะรู้สึกว่า ผมเชื่อนะอย่างตัวผมเองนี่ผมบอกเลยผมไม่ปิดบังผมก็เคยมีประสบการณ์ที่เนี่ยอย่างเงี้ย threesome หรือ swinging อะไรเงี้ย สุดท้ายขนาดผมเป็นผู้ชายนะผมยังรู้สึกไม่ค่อยดีเลยหลังจากเสร็จกิจกรรมแล้วผมมีความรู้สึกว่า เราไปทำอะไรวะมันเหมือนแบบคุณค่าของในความรู้สึกในด้านดีอ่ะมันลดลงแล้วผมเชื่อว่าถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะผู้หญิงจะต้องรู้สึกเยอะกว่าผู้ชายเยอะนะฮะเวลาที่บางทีเราทำอะไรที่มันหลุดโลกมากเกินไปหรือไปตามใจคนอื่นเพื่อให้เขามีความสุขแต่ตัวเราเองอ่ะฝืนใจมันไม่ดีนะฮะอันนี้ก็ไม่อยากให้ผู้หญิงทำนะครับ ที่สำคัญเดี๋ยวนี้นอกจากไอ้เรื่องคุณค่าทางใจอ่ะโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือโรคติดต่อต่างๆเนี่ยมันอันตรายมันน่ากลัวทั้งนั้นเลยนะโควิดก็น่ากลัว HIV เนี่ยน่ากลัวมากนะฮะคนเป็น HIV คุณดูไม่ออกเลยว่าเขาเป็นยิ่งเดี๋ยวนี้มียาต้านมียา ที่ทำให้อายุยืนสุขภาพแข็งแรงแล้ว คนที่ติดเชื้อ HIV นะคุณไม่มีทางดูออกว่าเขาติดเชื้อมาแล้วเวลาไปมีไอเพศสัมพันธ์ที่เป็นหมู่เป็นคณะเนี่ยบางทีถึงใส่ถุงยางก็เหอะบางจังหวะมันพลาดกันได้นะฮะบางทีใช้ปากบางทีออร่าบางทีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันพลาดกันได้จริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเราจะต้อง เอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงในภาวะเหล่านั้นเพื่อเอาใจคนที่เรารักแล้วเราคิดว่าทำแล้วเขาจะรักเรามากขึ้นผมว่าอย่าทำเลยบางทีถ้าผู้ชายไม่ได้เป็นคนดีจริงนะเขาอาจจะมองเห็นคุณเป็นแค่ sex toy หรือเป็นแค่ไอ้เครื่องบำบัดทางเพศของเขาก็ได้เขาถึงกล้าที่จะชวนคุณไปทำเรื่องแบบนั้นนะครับถ้าเขารักคุณจริงๆเขาเทิดทูนบูชาคุณจริงๆเขาไม่น่าจะชวนให้คุณไปมีอะไรกับคนอื่นต่อหน้าเขาหรอกครับนะฮะลองคิดดูอย่างตัวคุณเองเป็นผู้หญิงคุณเห็นผู้ชายไปมีอะไรกับผู้หญิงอื่นคุณยังเจ็บปวดนะฮะถ้าสมมติผู้ชายมันสามารถเห็นเมียตัวเองไปมีอะไรกับผู้อื่นผู้คนอื่นได้โดยที่ตัวเองไม่รู้สึกเจ็บปวด แล้วมันยังรักคุณอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็ฝากให้คิดนิดนึงนะครับอย่าไปยอมนะฮะในความรู้สึกผมนะ อีกอย่างหนึ่งข้อต่อไป โหวันนี้ speed มาก รถไฟเหาะ <laughs> ข้อต่อไปต้องขอโทษด้วยนะฮะที่ไม่ได้อ่านคำถามเลยเดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะไปตามตอบให้ใน Facebook ข้อต่อไปนะครับสำหรับพวกที่รักออนไลน์รักทางไกล เปิดกล้องวิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ย ผมจะบอกนะ ว่าถ้าสมมุติ ผู้ชายขออะไรที่มันเกินเลยถ้าสมมุติคุณเนี่ยเป็นประเภทที่จีบกันทางออนไลน์คุยกันทางแอปคุยกันทางไลน์แล้วไม่เคยเจอตัวกันเลย อย่าไปเปิดหน้าอกอย่าไปเปิดน้องสาวให้เขาดูนะฮะหรืออย่าไปมีเซ็กส์เขาเรียกอะไรอะ อะไรนะ มี sex phone อ่ะมีเปิดวิดีโอคอลเป็นมีเพศสัมพันธ์กันทางผ่านกล้องอ่ะ อันตรายนะฮะ โดยเฉพาะกับคนที่คุณไม่เคยเจอตัวไม่รู้หัวนอนปลายเท้าที่แท้จริงเจอกันแค่ในโลกออนไลน์บางทีคนพวกนี้ในโลกออนไลน์เนี่ยเขาพูดจาหวานล้อมสร้างภาพวาดฝันสวยงามพูดเพราะเอาใจทุกอย่าง ซึ่งคุณก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเป็นยังไงถูกไหมฮะบ้านที่แท้จริงคุณก็ไม่เคยไปเจอหรืออาชีพการงานที่แท้จริงของเขาคุณก็ไม่เคยไปเห็นทุกอย่างคุยกันผ่านออนไลน์อย่าไปเชื่อถือต่อให้เปิดกล้องเห็นหน้ากันก็ตามอย่าไปเชื่อถือนะฮะทุกวันนี้คนโดนหลอกเยอะมากดูข่าวในทีวีมีแทบทุกวันเลยที่โดนหลอกผ่านออนไลน์โดนหลอกเอาเงินโดนหลอกให้รักโดนหลอกของโดนหลอกอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อง่ายๆอย่าไปบอกว่ารักฉันรักเขาหนูรักเขาเหลือเกินดิฉันรักเขาเหลือเกินแล้วพอถามว่าเคยเจอตัวไหมไม่เคยค่ะคุยออนไลน์มา2เดือนแล้วคุยออนไลน์มา6เดือนแล้วผมไม่เชื่อถือเลยความรักแบบนี้ผมว่ามันยากที่จะเป็นจริงแล้วก็ยากที่จะไม่โดนหลอกนะฮะยิ่งถ้าสมมุติคุยกันมาเดือน2เดือนแล้วมาขอดูหน้าอกมาขอดูจิมิ มาขอดูน้องสาวจิมิ มาขอทำอะไรที่แบบว่าช่วยตัวเองผ่านกล้องหรืออะไรเงี้ย อันตรายแล้วเสี่ยงที่จะโดน save ภาพไป save วิดีโอไปนะฮะวันหนึ่งวิดีโอคุณอาจจะไปล่อนอยู่ใน Twitter หรือในโซเชียลที่เป็นลามกอนาจารก็ได้โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะฮะรู้ตัวอีกทีก็อายคนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังนะครับยิ่งถ้าสมมติพวกคุยออนไลน์แล้วไม่เคยเจอแล้วบอกว่าเป็นแฟนเนี่ยรักกันมากจะแต่งงานกันหรืออะไรก็ตามแล้วอยู่ๆวันดีคืนดีมาขอยืมเงินเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปโอนอย่าไปให้นะฮะถ้าคุณไม่เคยเจอเขาไม่ได้เป็นแฟนในชีวิตจริงอะ อย่าไปโอนเงินให้ใครง่ายๆเลยนะครับคุณอาจจะโดนหลอกได้ง่ายๆเลยนะครับโอนเงินให้ส่งของให้ให้ที่อยู่ให้หลักฐานทางราชการเนี่ยห้ามให้เด็ดขาดเลยนะครับอันนี้อันตรายมากนะครับอันนี้ผมฝากไว้อีกข้อหนึ่งที่สาวๆของผมเนี่ยจะต้องระมัดระวังนะฮะมีความรักได้แต่ต้องมีสติและต้องฉลาดด้วยนะครับถ้าใครสงสัยว่าจะโดนหลอกเนี่ย ปรึกษาผมได้หรือจะปรึกษาโค้ชกิ๊กจาก Club gig ก็ได้ในเรื่องความสัมพันธ์เรื่องพวกนี้นะครับอย่าตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์หรือด้วยความลุ่มหลงในคำพูดในวิดีโอกล้องหรือในตัวอักษรที่ต้องอ่านทุกวันหรือสติกเกอร์หวานๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีมันเป็นไปไม่ได้ โลกในจินตนาการโลกในออนไลน์มันสัมผัสไม่ได้จริงนะครับอันนี้สาวๆก็ต้องระวังนะครับ รัวรัวรัว หมดเวลายัง อีก2 นาทีโอ้ไม่ทันละอีก2หัวข้องั้นเดี๋ยวไว้เก็บไว้เป็นคลิปสั้นแล้วกันอ่ะวันนี้ขอโทษจริงๆที่เวลามีน้อยนะครับเพราะว่าผมดันมาที่ Club gig แล้วมันติดเคอร์ฟิวเดี๋ยวผมกลับบ้านไม่ทันก็เอาเป็นว่าถ้าใครมีคำถามสงสัยในเรื่องที่เรื่องบนเตียงแบบไหนที่คุณไม่จำเป็นต้องยอมหรือคุณไม่ควรทำเนี่ย ไลน์มาหาผมได้ใน LINE แอดนี่ LINE แอดนี้นะครับหรือถ้าจะกดลิงก์ก็ถ้าใน Facebook ลิงก์อยู่ข้างบนกดมาคุยกับผมได้เลยใน YouTube ใครไปดูย้อนหลังพรุ่งนี้นะครับลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็อย่างที่บอกวันนี้เวลาน้อยเหลือเกินสาวๆบางคนเพิ่งจะมา คำถามก็ไม่ได้อ่านเลย <laughs> สงสัยต้องหนีกลับก่อนแล้วล่ะครับ เอาเป็นว่ามีเรื่องอะไรไลน์ไปคุยกันแล้วก็ผมฝากคอร์สไว้ด้วยคอร์สของผมเนี่ยนะฮะตอนนี้หลักๆเลยมี Bed Bible เป็นพื้นฐานเรื่องบนเตียงนะครับสำหรับสาวๆที่ อยากมีประสบการณ์ในด้านทฤษฎีอยากเข้าใจผู้ชายเข้าใจตัวเองสร้างสถานการณ์บทบาทต่างๆในการมีเรื่องบนเตียงที่ดีเนี่ยนะฮะผมแนะนำให้มาดู Bed Bible ได้ท่ารักต่างๆการรู้จักน้องเคการอะไรอย่างเงี้ย มาเรียนในคอร์สออนไลน์ผมได้อยู่บ้านว่างๆบางคนที่ทำงานที่บ้านเนี่ยเรียนคอร์สออนไลน์ผมสลับไปได้ไม่เบื่อนะครับแล้วก็อีกอันนึงคือ Bed Advance Bed Advance เนี่ยคือการเพิ่มเสน่ห์เพิ่มเทคนิคอันนี้คือคนเรียนเยอะมากแล้วก็รีวิวกลับมาทุกคน happy หมดเลยโดยเฉพาะบทเรียนที่แบบสอนให้ใช้ปากสอน oral สอนให้อยู่บนสอนให้นวดปฏิบัติผู้ชายเนี่ยอันนี้ใช้ดีมากนวดปลุกอารมณ์ยังไงให้เวลาแบบสมมติเครียดกันมาแล้วมันนวดแล้วอยู่ๆนวดนวดไปนวดมาไปทำกิจกรรมกันต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้คอร์สออนไลน์2คอร์สนะครับวันนี้ก็ขอโทษด้วยจริงๆที่เวลาน้อยนะครับเดี๋ยวอังคารหน้าเดี๋ยวชดเชยให้ยาวๆนะครับยังไงก็ ฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพแล้วก็อย่าลืมนะฮะเรื่องไหนยอมได้ยอมเรื่องไหนที่ยอมแล้วทำร้ายตัวเราทำร้ายชีวิตทำร้ายจิตใจเราอย่าไปยอมนะครับเราต้องดูด้วยว่าเขารักเราจริงหรือเปล่าหรือเขารักตัวเองมากกว่าเราในสิ่งที่เขาร้องขอให้เราทำนะครับวันนี้ก็ฝากสาวๆของผมไว้เท่านี้ถึงบทเรียนชีวิตบทเรียนบนเตียงที่สำคัญที่คุณอย่าประมาทแล้วก็อย่า ทำให้ตัวเองต้องพลาดไป ในบางเรื่องที่มันไม่จำเป็นต้องยอมนะครับแล้วเจอกันครับ